สวัสดีค่ะ ทริปนี้เราจะนำทุกท่านไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะคะ เส้นทางกำลังเดินทางเนี่ยจะเป็นเส้นทางทางขึ้นอุทยานนะคะ เมื่อสักครู่อะค่ะ เรามีแวะ จอดตรงด่านที่จ่ายค่าบริการนะคะ ตกค่าบริการอยู่ที่ท่านละ 55 บาทค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นทางที่เห็นด้านหน้านะคะ ที่ตรงไปนะคะ จะเป็นเส้นทาง ที่สามารถที่จะเดินทางไป ระหว่างตรงภูหินร่องกล้าเนี่ยตรงไปทางภูทับเบิกได้นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ทำการของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถด้านขวามือนะคะ ด้านซ้ายมือขวามือเนี่ยจะเป็นร้านกาแฟนะคะ สามารถจอดได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ค่ะ พอเราถึงจุดนี้นะคะ เราก็จะ ตรงไปเพื่อจะสแตมป์ ตาอุทยานแห่งชาติในพาสปอร์ตอุทยานของเรานะคะ ตอนนี้อุณหภูมิที่อุทยานแห่งชาติตอนนี้อยู่ที่ 20 องศานะคะ ค่ะ อากาศตอนนี้ก็กำลังดีค่ะ ถือว่าเป็นอากาศที่เย็นสบายมากนะคะ นักท่องเที่ยวสำหรับวันนี้ซึ่งเป็นวันปลายสัปดาห์นะคะ ก็เริ่มทยอยมาแล้วค่ะ จุดตรงนี้ค่ะจะเป็นจุดที่เป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วเราสามารถที่จะสอบถาม เกี่ยวกับ บ้านพัก ค่ะ ก็จะมีอัตราค่าบริการเกี่ยวกับบ้านพักนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ เราก็จะให้ดูภาพบรรยากาศของร้านกาแฟที่ภูหินร่องกล้านะคะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สวยมาก ก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะให้ชมภาพบรรยากาศต่างๆ จนจุดบริเวณนักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วก็ห้องน้ำคนพิการด้วยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ให้นั่งเล่นนะคะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น ร้านสวัสดิการของอุทยานแห่งชาติที่นี่นะคะ ค่ะ ตรงลานจอดรถตรงนี้ค่ะ จะมีป้ายต่างๆ เพื่อจะเป็นป้ายสำหรับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็แผนที่และแผนผังของอุทยานแห่งชาติที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะ ฤดูกาลตอนนี้เป็นฤดูกาลของกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะเป็นช่วงปลายหนาวละ อากาศก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ ค่ะ จากนี้ต่อไปก็เดี๋ยวเจ้าของคลิปเนี่ยก็จะเดินทางไปสำรวจนะคะ จุดกางเต็นท์ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเอาของลงจากรถได้เลยนะคะ เท่าที่เราสำรวจมานะ เราสนใจที่จะกางเต็นท์ตรงลานต้นสนนะคะ แล้วส่วนอุปกรณ์ก็จะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งที่จำเป็นในการแคมปิ้งครั้งนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ สำคัญที่สุดเลย นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศก็จะเป็นสวนสนนะคะ แล้วก็บริเวณต่างๆเนี่ยก็จะเป็น ชั้นลดหลั่นลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะเลือกใกล้ห้องน้ำที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะ ภาพบรรยากาศตอนนี้เราเดินทางมาก็ประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ค่ะ จากนี้ต่อไปเราก็จะทำการกางเต็นท์นะคะ แต่ท่านใดที่ไม่ได้นำเต็นท์มาก็สามารถที่จะเช่าหรือว่าขอสอบถามบริการการเช่าเต็นท์ที่นี่ได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสวยมาก นี่ค่ะ ตอนนี้เต็นท์สำเร็จรูปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือกางไฟชีตค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ตรงไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของร้านสวัสดิการ แล้วก็ ศูนย์บริการ แล้วก็ศูนย์อาหารของที่นี่นะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ได้นำอุปกรณ์ในการทำกับข้าวมานะคะ ตอนนี้ทีมงานของเราก็ทำการ กางเต็นท์อยู่ คาดว่าคืนนี้น่าจะลมแรงมากนะคะ เราต้องตอกสมอที่แน่นหนา แล้วก็กางไฟชีต ที่กันลมแล้วก็กันหมอกได้นะคะ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 19 องศานะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เสบียงต้องมาอันดับหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการที่จะทำอาหารในช่วงเย็นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งในการ แพ็คในส่วนของของสดต่างๆ เนี่ยค่ะ อุปกรณ์พวกนี้เราไม่ได้เตรียมมาจากบ้านนะคะ เราซื้อตามระยะทางที่เรามาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูในส่วนของ ร้านสวัสดิการแล้วก็อาหารนะคะ เนี่ยค่ะ จุดซ้ายมือของเราเนี่ยค่ะ จะเป็นจุดที่ให้บริการเช่าเกี่ยวกับ ไฟสำรองต่างๆนะคะ หลอดไฟต่างๆ ถ้าเราไม่ได้นำมาด้วย เนี่ยค่ะ การออกแบบต่างๆนะจะเป็น Universal Design นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศต่างๆเนี่ยเราสามารถเดินเดินเล่นแล้วก็เดินเดินชมบรรยากาศได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ให้เช่าหลอดไฟนะคะ ถ้าเราไม่ได้นำมาด้วย ค่ะ ส่วนการ ให้ความสะดวกสบายในการทิ้งขยะแล้วก็คัดแยกขยะของเขาก็มีเต็มร้อยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวในช่วงเวลาวันปลายสัปดาห์ถือว่า พอดีนะคะ ไม่ได้เยอะมาก ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคัดแยกขยะค่ะ เป็นขยะอันตราย ขยะ รีไซเคิล แล้วก็ขยะทิ้งนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นทางของอุทยานภายในที่เป็นสวนลานต้นสนเนี่ยก็คือมันจะเป็น ป้ายบอกทางที่ห้ามสวนเลนได้นะคะ อันนี้ก็คือต้องเคารพกฎด้วย เพราะว่าเส้นทางมันค่อนข้างแคบอะค่ะ เดี๋ยวยังไงเจ้าของคลิปจะให้ทุกท่านชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยามเช้าของเรานะคะ เราก็จะเดินเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่อยู่ในลานต้นสนนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ย มีหลายที่นะคะ เช่นลานหินแหวกเนี่ยก็คือ แล้วก็ลานหินหลุบอะค่ะ แต่ว่าระยะทางอะมันค่อนข้างไกล แต่ว่าคลิปเนี้ยเจ้าของคลิปขออนุญาตไม่ไปตามสถานที่นั้นนะคะ ก็จะเป็นการเดินในส่วนของลานต้นสนนะคะ ด้านขวามือนะคะ จะเป็นจุดปฐมพยาบาลนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มีอาการ ไม่สบายหรือเจ็บป่วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่แต่ว่า วันนี้มันอาจจะเป็นช่วงเช้านิดนึงนะคะ เจ้าหน้าที่อาจจะไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปเลยนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าของเราเนี่ยก็คือจะมี ห้องน้ำสำหรับ ผู้มาท่องเที่ยวเนี่ยค่อนข้างหลายจุดนะคะ แล้วก็แต่ละจุดเท่าที่เราสำรวจเนี่ยค่อนข้างสะอาด แล้วก็เป็นสัดส่วนค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศห้องน้ำ ค่ะของ นักท่องเที่ยวแล้วก็สายที่ชอบแคมปิ้งนะคะ ค่ะ เราด้านซ้ายมือของเราที่เป็นต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนะคะ จะเป็นจุด เฮลิคอปเตอร์นะคะสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีการลงจอด ค่ะ เดินต่อไปเรื่อยๆก็จะตรงนี้ค่ะ จะเป็นสถานที่ที่จะเป็นบ้านพักสำหรับผู้ที่ติดต่อเข้ามาพักนะคะ แต่ว่าเราเลือกที่จะเป็นการนำเต็นท์เข้ามากางเองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการเดินเดินเล่นๆช่วงเช้า ถือว่าลมแรงมากนะคะ ทุกท่าน ลมแรงมากค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ก็จะแบ่งโซนเป็นผู้หญิงและผู้ชายค่ะ ห้องน้ำในอุทยานที่นี่รู้สึกจะมีอยู่ประมาณ 3-4 จุดนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ จะบอกว่าเวลากลางคืนนะคะ ด้วยจะมีต้นสนที่ขนาดใหญ่นะคะ จะมีลมที่แรงมากค่ะ ถ้ามีการกางเต็นท์น่ะแนะนำให้ทุกท่านกางฟลายชีทที่ให้แข็งแรงด้วยนะคะ ค่ะ ติดตามแล้วก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ เจ้าของคลิปขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะการท่องเที่ยวทริปนี้ก็ขอจบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าของคลิปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเป็นการท่องเที่ยวที่เราต้องการที่จะมาแคมปิ้ง
ในการท่องเที่ยวและถ่ายคลิปต่อไปค่ะ